สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรนดอมแบบสุ่มนะคะ7วันนะคะภายใน7วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะเป็นการไกด์ดวงดีนะคะอันนี้ก็จะเป็น EP ที่21แล้วนะคะเนาะ ทุกๆ7วันนะคะ มาดูว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างสำหรับผู้ที่บังเอิญผ่านเข้ามาบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ตามมาดูไกด์ไลน์กันนะคะ ขึ้นมาเลยนะคะเป็น The World The World ขึ้นมาอุ้ยเลิศแท้นะคะรีแลกซ์ <laughs> กำลังจะพักผ่อนเหรอคะ ว้าว สิ่งดีๆนะคะใครที่กำลังแบบชมคลิปนี้อยู่นะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี บางคนมีความเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ มีความเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ บางคนกำลังวางแผนนะคะโครงการโปรเจกต์ในเรื่องของการ meeting สังสรรค์การท่องเที่ยวหรือรวมไปถึงการได้เจอเพื่อนนะคะแต่เหมือนคุณประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำนะคะกับสิ่งที่คุณวางแผนหรือว่าสิ่งที่คุณเลือกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นะภายใน7วันนี้เป็นช่วงจังหวะแห่งการบางท่านนะคะเริ่มต้น บางท่านจบนะคะการจบและการเริ่มต้นนี้เป็นไปได้ด้วยดี เลิศมากบางคนก็เข้าไปสู่การศึกษาหาความรู้เรียนรู้วิชาศาสตร์ต่างๆนะคะหรือว่าการค้นพบพรสวรรค์ของตัวเอง นะคะเป็นจังหวะที่ดีนะคะคือ คุณได้ผ่อนคลายคุณได้รีแลกซ์คุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบด้วยนะคะ มาดูไฮไลท์ภายใน7วันกันดีกว่านะคะ โอ้โห โอ้โหอีกแล้วเหรอโบ <laughs> 9ถ้วยค่ะเย้9ถ้วยมันเป็นความสุขความสมหวังความมีเหลือเฟือนะคะThe Wheel of Fortune อ้าวสุขภาพ เอาละค่ะใครนะคะ ใครที่แบบว่าสุขภาพไม่ดีมีแค่เรื่องเดียวนะคะอยากจะเตือนคุณภายใน7วันนี้สุขภาพไม่ดีคุณจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพตัวเองดูแล take care การพักผ่อนการทำงานหนักนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะอีกหนึ่งสิ่งก็คือถ้าคุณนะคะจะลงทุนนะคะจะลงทุนจะเริ่มต้นอะไรควรที่จะใส่ใจวางแผนดีๆด้วยนะคะ บางครั้งนะคะสุขภาพเรามันไม่โอเคมันก็ทำให้ดวงเราอ่ะมัน ดวงเรามันไม่โฟลว์นะคะ มันไม่ค่อยไหลลื่นนะคะ ตามกับสิ่งที่แบบมันจะเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็อย่าฝืน ถ้าเหนื่อยก็ต้องพักนะคะ โอเค ภายใน 7 วันนี้สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมันเป็นสิ่งดีๆ อย่างเช่นคุณนะคะ อาจจะได้ทำในบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากทำมาในอดีต งานจินตนาการ ครีเอทีฟนะคะ แต่หมอโบ ว่าคุณกำลังจะมีข่าวค่ะ ไม่รู้มันข่าวอะไรอะข่าวนี้เป็นข่าวดี มีโชคลาภ เย้ มีโชคลาภด้วยนะคะ หรือว่ามีใครสักคนเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของคุณ เพื่อนเก่า กัลยาณมิตร หรือคนเก่าๆสมัยวัยเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้ มันเป็นดิสนีย์นะคะแต่ต้องระวังในเรื่องของ10ดาบนะคะ 10ดาบมันเป็น energy ของ toxic นิดนึง หรือว่าพลังงานที่แบบ การถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเช่น การถูกหลอกถูกโกงนะคะ ชวนไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังดีๆแต่มันเป็น energy แค่7วันไง ดังนั้นนะคะ คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ แต่ถ้าคุณสุขภาพไม่ดีพักผ่อนนะคะ แล้วคุณจะแบบเหมือนเจอปาฏิหาริย์มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้น เดี๋ยวจะดูว่า ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้หมอโบเห็นว่าคุณกำลังแบบวางแผน คุณกำลังแบบเหมือนจะทำอะไรบางอย่างอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ คุณทำได้สำเร็จนะคะ คุณทำได้สำเร็จ ขอดูปัญหาของคุณเจ้า10ดาบหน่อยนะ ปัญหาของคุณนะคะ ปัญหาของคุณ บางคนอาจจะหักโหมมากนะคะ หักโหมมากกับการเรียนนะคะ หรือว่าพยายามเคลียร์งาน หาคำตอบของชีวิตนะคะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ ถูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนติดอยู่ใน comfort zone ติดอยู่ในปัญหานะคะ หรือว่า safe zone อะไรบางอย่าง เหมือนคุณจะต้องจัดการตรงนั้นนะคะ แล้วก็หาทางออกมาอย่างเงี้ยนะคะ กับ energy ที่มันเป็น toxic นะคะ หรือถ้ามันเป็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ ถ้ามันเป็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี้ย บางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ ความดัน นะคะ การพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม การพักผ่อนน้อยนอนหลับไม่เพียงพอนะคะ มีปัญหาทางด้านสายตาความเครียดประสาทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เอาละค่ะ ก็ดูแล take care ตัวเองไป ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังสื่ออะไรถึงคุณนะ กำลังสื่ออะไรถึงคุณนะคะ Promise of the future ขึ้นมา คุณจะเจอไฮไลท์อะไรบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำนะคะ กับแผนนั้นอีกครั้งหนึ่ง นะคะ Openness ช่วงนี้จะต้องเปิดใจไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ใหม่ๆ การรับความรู้ใหม่ๆ หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เปิดใจแบบ positive thinking นะคะ ภายใน 7 วันนี้ หลายคนมากนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการศึกษา การได้เรียนรู้การศึกษาประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ย การเติมเต็มนะคะ พลังงานของชีวิตของตัวเองการฝึกฝนนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองลงมือทำด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ในสัปดาห์นี้หมอบอกว่าคุณดวงดีนะ คุณประสบความสำเร็จ นะคะ มีสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณได้ชุ่มฉ่ำใจนะคะ ขอดูหน่อยข่าวนั้นมันคืออะไร จากชาวธาตุน้ำหรือว่าเป็นความรักก็ได้นะคะ ทางไกลหรือใครสักคนนะคะ ที่ คุณรอคอยนะคุณจะได้ข่าวแล้วค่ะ คุณจะได้ข่าวจากคนที่คุณรอคอย หรือบางคนอาจจะนี่เลยนะคะ ความแบบ ความรัก นะคะ ความรักความแบบ คิดถึงใครสักคน หรือรวมไปถึงคุณจะได้ข่าวจากคนที่อาจจะไม่ได้ยินมานานนะคะ คืออยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็แบบมันมีความอินเทนลึกซึ้งคิดถึงกันนะคะ แต่มันยังเป็น energy ที่มันไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางคนก็ดีลอยู่กับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน เอาละค่ะ แต่มันก็เป็น 7 วันที่ถือว่าเป็น perfect มากๆเลยนะในหน้าไพ่นะคะ ดวงดี 80% เลยทีเดียว ดวงดี 80% หนึ่งนะคะ มีโชคลาภนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินก็ตามนะคะ การเรียนการศึกษาการต่างประเทศ โครงการโปรเจกต์โดดเด่นนะคะ มากๆเลย แล้วก็มีโชคลาภเข้ามาโชคเข้าข้างคุณ แต่สิ่งที่ไม่โอเคของคุณน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพเท่านั้นเองนะคะเนาะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขมงคลของคุณนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวนะ เลขมงคลของคุณ จะมีเลข5นะคะ แล้วก็เลข9นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีเลข5มีเลข9นะคะ ส่วนทิศที่มงคลของคุณก็จะเป็นทิศตะวันตก นะคะ ใครที่จะมูเตลูนะคะ ก็ไหว้ พระแม่รัศมีนะคะ แล้วก็พระตรีมูรตินะคะ ภายใน7วันนี้ถ้าเห็นที่ไหนก็คือขอพรนะคะ มีโอกาสที่จะสุขสมหวังด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า สุดท้ายและท้ายสุดนะว่าสุดท้ายและท้ายสุดแล้ว แต่มันเป็นจังหวะนะคะ ที่คุณจะเซอร์ไพรส์นะคะ ที่คุณจะรู้สึกดี นะคะ คุณจะรู้สึกดี คุณจะ happy นะคะ กับสิ่ง บางคนกำลังจะเริ่มต้นนะคะ ศึกษาหาความรู้เริ่มต้นกิจการ เริ่มต้นในสิ่งที่ตัวเองเลือก อะไรอย่างเงี้ย ขอคำแนะนำ3ใบค่ะ คำแนะนำ3ใบขึ้นมาเลยคำสัญญา Promise the future ขึ้นมานะคะ มันจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยแหละ ที่มันเป็นข่าวดีที่ทำให้คุณชุ่มฉ่ำใจเกี่ยวกับอนาคตหรือสิ่งที่สวยงามนะคะ โอเค เคล็ดลับนะคะ ให้สวมแหวนนิ้วนางนะคะ แล้วคำสัญญาทุกอย่างจะเป็นจริง อะไรก็ตามไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ความรัก ให้สวมแหวนนิ้วนางนะคะ แล้วคำสัญญาทุกอย่างจะเป็นจริง ใบที่2ค่ะ ภายใน7วันนี้ ในคืนฝันดี อะไรนะ ในคืนฝันดีหาก ชุดนอนสีสดใส วันนี้จะมีโชคค่ะ ถ้าวันไหนคืนไหนคุณฝันดีภายใน7วันนี้ นะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วดูว่า ชุดนอนของเรามันสดใสอ่ะ วันนั้นแหละคุณจะมีโชคนะคะ <laughs> หมายความว่า เฮ้ย 7วันนี้จะต้องใส่ชุดนอนที่สดใสเหรอมาโวไม่รู้ บางคนไม่ใส่ก็มีนะคะ เอาเป็นว่าขอให้หลับฝันดีนะคะ ภายใน7วันนี้นะ ถ้าคุณฝันดีตื่นขึ้นมาจะมีโชคนะคะ ใบที่3ค่ะ ใบที่3เคล็ดลับมีอะไรให้ปรึกษาเพื่อนสนิท มีอะไรให้ปรึกษาเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทเหรอคะ เพื่อนสนิท ธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำค่ะ โอเค ชาวธาตุน้ำนะคะ เอาละค่ะ ก็ถือว่าเป็น 7 วันที่ดีของคุณ 7 วันที่ดี สปิริตสุดท้ายแล้วนะคะ สปิริตต้องการบอกข้อความอะไรนะคะ ถึงคุณภายใน 7 วันนี้ สิ่งที่คุณควรโฟกัส สิ่งที่คุณควรโฟกัสนะคะ ความต้องการของตัวเอง บางคนเบื่อหน่ายนะคะ ไม่อยากทำอะไร ความต้องการของตัวเองไปให้สุดค่ะ You on the right path นะคะ คุณมาถูกทางแล้ว ไม่ว่าจะเป็น คุณอาจจะปลีกวิเวกปลีกตัวช่วงนี้นะคะ ตามหาพรสวรรค์ ตามหาความต้องการ ความถนัด you born to be อะไรอย่างเงี้ย เกิดมาเพื่อที่จะเป็นสิ่งใดนะคะ คุณจะเจอมัน อย่างเช่น คุณกำลังพัฒนาศักยภาพของคุณนะคะ ต่อเติมความชำนาญ การเรียนรู้ทักษะต่างๆ นานา ด้วยความแบบ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เต็มที่เต็ม10อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงเวลานี้ คุณมุ่งมั่นมาก คุณ take action มากนะคะ อาจจะมีความเหนื่อยเข้ามา เพราะว่า นอกจากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใคร คุณอาจจะเหนื่อยคนเดียวนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณโฟกัสเพื่ออนาคตเพื่อกิจการการงานของคุณต่างๆ นานา เพราะว่าไม่มีใครทำแทนได้ ดังนั้นอย่าน้อยใจนะคะ คุณอาจจะเบื่อเพราะว่ามันเหนื่อยเท่านั้นเอง เบื่อความเหนื่อยอะค่ะ แต่ไม่มีอะไรที่ ไม่มีอะไรที่สำเร็จนะคะ ถ้าปราศจากความเหนื่อยมันต้องเหนื่อยกันทุกคน แต่ของคุณมันสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะว่า คุณมาถึงเต็ม10คทาแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่สำคัญไฮไลท์ของคุณน่ะ มันเป็นคุณจะเห็นอนาคตของคุณว่า เฮ้ย คุณจะยิ้มออกเลย 9ถ้วยนะคะ มันเป็นความสุขนะคะ แถมมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ ดังนั้นกรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณ ความสุข ความสมหวัง โชคลาภ ปาฏิหาริย์และข่าวดีที่เกิดขึ้น ในชีวิตของฉัน ฉันสำนึกรู้คุณ กับชีวิตดีๆ ตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณ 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 3 พยางค์กฎของเลข3นะคะ กฎของตรีลักษณ์ เราต้องพูดขอบคุณให้บ่อยที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของคุณ ตอนตื่นนอนของคุณนะคะ ความเจ็บปวดใดๆก็ตามมันจะค่อยๆหายไปนะคะ หมอโบขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณโชคดี กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไป กระจายข่าวไปนะคะ ส่งเสริมพลังไปว่าฉันได้รับดวงดีนี้แล้วนะคะ เลิฟๆค่ะ